ในขณะที่เราอยู่ในวังวนแห่งการเปลี่ยนรูปอย่างเข้มข้น โปรดทราบว่าทุกสิ่งจะปั่นป่วน ซึ่งคุณต้องปลดปล่อยสิ่งนี้เพื่อปล่อยวาง รวมถึงรูปแบบเชิงลบทั้งหมดที่คุณเคยสร้างร่วมกับวิญญาณอื่นบนโลกใบนี้ ที่เรียกว่า โลก โลกเก่า กับวิญญาณอื่นๆ ซึ่งรวมถึงครอบครัวของวิญญาณ ชุมชนที่ใหญ่กว่าของจิตวิญญาณ และการปกครองที่ยิ่งใหญ่กว่าในทุกรูปแบบหรือทุกวิถีทาง ตอนนี้ทั้งหมดต้องได้รับการอภัยโทษ ปล่อยวาง เพื่อที่คุณจะได้เป็นอิสระจากโซ่ตรวนทั้งหมดที่ผูกมัดคุณและผู้อื่น สิ่งที่มีอารมณ์และจิตใจที่อาจแฝงอยู่ในตัวคุณ คุณกำลังเล่นแร่แปรธาตุ สมดุลและเป็นอิสระจากทุกสิ่งที่เคยเป็นมาก่อนในทุกภพชาติของคุณบนโลก คุณกำลังได้รับการปล่อยตัวจากแมทริกซ์เก่าที่กักขังคุณไว้ แต่คุณต้องเต็มใจที่จะปลดปล่อยตัวเองให้ได้ ฉันได้ทำการล้างและรักษาอย่างเข้มข้น เสมือนกับการยกน้ำหนักขนาดใหญ่ออกไป ทุกครั้งที่เราให้อภัย ทุกครั้งที่โทษตัวเองและผู้อื่น ทุกครั้งที่เรารู้สึกละอาย รู้สึกผิด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด หรือฉายเรื่องนี้ไปสู่จิตวิญญาณอื่น เราอุดตัน ศูนย์พลังงานของเราอย่างแท้จริง ไม่มีที่ไหนมากไปกว่าตัวเรา จักระที่ต่ำกว่า เพิ่มการปิดของศูนย์หัวใจ และการปิดความรักในระดับสูงสุด รักตัวเองก่อนสำคัญที่สุดแล้ว เพราะคุณสามารถรักคนอื่นอย่างไร้เงื่อนไข จนกว่าขั้นที่คุณรักตัวเอง รู้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกได้ว่า คุณกำลังถูกเปิด เพราะคุณต้องแยกออก เพื่อจะถูกชะล้าง ออกจากหลายชั่วอายุคนบนโลกเก่า แน่นอนทีละชั้น เมื่อคุณพร้อมที่จะปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้ ทุกครั้งที่คุณให้อภัย ปลดและตัดสายสัมพันธ์ที่เป็นลบ และทำลายรูปแบบเชิงลบเหล่านั้น คุณก็จะสว่างขึ้น และสว่างขึ้น เป็นอิสระอย่างแท้จริง ในขณะที่ไฟแห่งการชำระล้างกำลังกวาดล้าง พวกเราทุกคนในตอนนี้ ปล่อยวาง ยิ่งกว่านั้น ละทิ้งความกลัว แล้วทำต่อไป ความกลัวมันจะกลายเป็นไอ เมื่อเรากล้าที่จะผ่านมันไป ในที่สุด ความกลัวคือหลักฐานเท็จที่ปรากฏเป็นเรื่องจริง อันที่จริงไม่มีอะไรต้องกลัว นอกจากกลัวตัวเอง ยิ่งคุณปล่อยวาง ยิ่งคุณตายจากตัวตนเก่า อัตตาเก่า ยิ่งคุณเกิดใหม่มากเท่าไหร่ ร่างใหม่แห่งแสง ก็จะเป็นรูปร่างมากขึ้นเท่านั้น การเกิดใหม่ก็ขยายมากขึ้น เมล็ดพันธุ์ต้องตาย เพื่อชีวิตใหม่สามารถงอกเงยออกมาได้ และเมล็ดพันธุ์ใหม่สามารถผลิดอกออกผล และเติบโตในความบริบูรณ์แห่งสัจธรรม แห่งจิตวิญญาณ เมื่อสิ่งเก่าถูกละทิ้ง คุณไม่ต้องการให้มันกลับมา ระยะการเดินทางของจิตวิญญาณของคุณ เสร็จสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้คุณกำลังเริ่มต้นช่วงใหม่ ซึ่งคุณยืนอยู่ในความบริบูรณ์ของความเชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณของคุณ และดำเนินชีวิตตามความจริงสูงสุดของจิตวิญญาณ ด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ อันที่จริง คุณไม่สามารถเป็นอย่างอื่นได้ นอกจากความจริงที่คุณเป็น มันเป็นอิสระอย่างมาก ที่จะเป็นตัวของตัวเอง ตัวตนที่แท้จริงของคุณ และแน่นอนที่จะไม่ถูกกดดันจากอดีต หรืออนาคตอีกต่อไป คุณกำลังยืนอยู่อย่างเต็มที่ในแสงสว่างของคุณเอง และพลังวิญญาณของคุณเอง แน่นอนว่าคุณกำลังโอบรับความเป็นพระเจ้าของคุณเอง สร้างความจริงของคุณเอง คุณต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่สำหรับชีวิตและความเป็นอยู่ของตัวเอง และสิ่งที่คุณสร้างร่วมกันในศูนย์รวมของคุณในโลกใหม่ คุณทำเช่นนั้น ความรักที่ไร้เงื่อนไข และแน่นอนด้วยแรงบันดาลใจ ความปิติยินดีจากภายใน ยิ่งคุณก้าวเข้าสู่ความจริงแห่งจิตวิญญาณของคุณ และแท้จริงการเกิดใหม่ฟื้นคืนชีพของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งสัมผัสถึงความเป็นหนึ่งเดียว และความสามัคคี ในแบบที่คุณไม่เคยทำมาก่อน คุณเป็นสิ่งเดียวกันกับที่ดวงดาวและกาแล็กซี่สร้างขึ้น จิตวิญญาณของคุณเป็นประกายแห่งสวรรค์อย่างแท้จริง ดังนั้นคุณจึงโอบรับพระเจ้าในตัวคุณ และยิ่งไปกว่านั้น คุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลบ้านเกิดของคุณ และทุกสิ่งที่เป็น เมื่อคุณขยายไปสู่จักรวาล จิตวิญญาณ และมรดกแห่งจักรวาล และจักรวาลแล้ว คุณจะไม่สามารถหดกลับเข้าไปในสิ่งที่คุณเคยเป็นในโลกเก่า และสามมิติเก่า คุณถูกยืดออกและเกิดใหม่ ฟื้นคืนชีพ สู่การทรงสร้างใหม่ โดยสิ้นเชิง แท้จริงแล้วคือความจริงของใคร และสิ่งที่คุณเป็นในความจริง ช่างเป็นพรของประทานอันล้ำลึกสักเพียงไร ตอนนี้คุณกำลังควบคุมชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่ และมากกว่านั้นคือ การร่วมสร้างยุคทองใหม่ในโลกใหม่